ละครสร้างสรรค์สังคม ละครสะท้อนสังคม ละครสร้างค่านิยม ละครสร้างพฤติกรรมลอกเลียนแบบ ละครแบบไหนที่เหมาะกับสังคมไทย
นึกเป็นเราสิคะแบบว่าเราไม่ได้รักเราไม่ได้ชอบแล้วใครมาทำอะไรกับเราแบบนี้แล้วคิดว่าอยู่ๆไปแบบความคิดโบราณเหรอคะที่คิดว่าอยู่ๆไปแล้วรักกันเองมันไม่ใช่อะ
อืม
คนทำสื่อก็ต้องคิดดูว่าเราจะผลิตตามภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการนกรู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนกรู้ค่ะ รายการที่จะมาชวนให้คุณผู้ชมเป็นนกรู้โดยการใช้ ห้า กลยุทธ์สำคัญเพื่อรู้เท่าทันสื่อ ว่าสื่อที่คุณผู้ชมได้ชมนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ห้า กลยุทธ์รู้เท่าทันสื่อประกอบไปด้วย หนึ่ง ใครคือผู้สร้างสื่อหรือข้อมูลข่าวสารที่เราได้เห็นได้อ่าน สอง เขาใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรในการนำเสนอสื่อให้เรา สาม สื่อนั้นๆทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน สี่ สื่อที่เราได้อ่านได้ฟังหรือได้เห็นไปนั้นมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน และ ห้า เป้าหมายของสื่อที่เราเห็นนั้นเขาต้องการอะไรจากเรา
หากคุณผู้ชมนะคะได้ใช้หลักการทั้ง ห้า ข้อนี้นะคะ รับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะสามารถเปิดรับสื่อได้อย่างเท่าทันค่ะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องใกล้ตัวนั่นก็คือละครนะคะ ซึ่งก็นับว่าทุกวันนี้ค่ะละครมีความหลากหลายมากขึ้น มีหลายรูปแบบมากขึ้น รวมถึงมีช่องทางให้ได้รับชมมากขึ้นนะคะ และละครนะคะก็ทั้งสะท้อนทัศนคติความเชื่อค่านิยม รวมถึงบางทีก็แฝงความคิดบางอย่างด้วย วันนี้เราจะมารู้เท่าทันสื่อละครกันค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าละครเป็นสื่อที่มีอิทธิพลต่อความคิดหรือทัศนคติของคนในสังคมรวมถึงสะท้อนแนวคิดต่างๆ ความเชื่อต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราสองท่านนะคะ คุณเซียนและคุณซีพีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนแรก คุณซีพี พีรพงษ์บุญอนันต์ ผู้ให้คำแนะนำประจำคลินิกสุขภาพที่ชื่นชอบซีรีส์แนวรักโรแมนติกแบบวัยรุ่น แขกรับเชิญอีกท่านครับ คุณเซียนณภัสกรสุขทอง แม่ค้าออนไลน์วัย สามสิบแปด ปี ผู้ยืนหนึ่งด้านละคร ดูทุกเรื่อง เปิดทุกช่อง และพร้อมอินกับทุกเรื่องที่เธอชื่นชอบ
และแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชนประจำรายการค่ะ อาจารย์อ้อผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชนันสรา อรนพ ณ อยุธยา อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการนิด้าค่ะ สวัสดีอาจารย์อ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ชวนพูดคุยกันเรื่องละครนะคะ ทั้งสองท่านนี้เป็นคอละครกันไหมคะคุณ ซี พี
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นการติดตามข่าวสารที่มันเป็นปัจจุบันมากกว่าถ้าเป็นละครหรือซีรีส์จะเป็นเกี่ยวกับซีรีส์วายมากกว่าครับ
อ๋อ อ๋อ นี่เป็นสายชมแนวซีรีส์วายนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วคุณเซียนล่ะคะ
แน่นอนค่ะดูแน่นอนเลย <laughs> ค่ะก็จะดูพวกดูได้ทุกแนวนะคะแต่หลักๆก็คงจะเป็น
โอ้แน่นอน
comedy โรแมนติกแหละเพราะว่าถ้าหนักไปเราก็ไม่ไหวเนาะชีวิตประจำวันก็ทำงานเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทั้งสองท่านมีมุมมองต่อละครในยุคปัจจุบันยังไงบ้าง ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปไหมจากยุคก่อน
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยเหรอคะ
ในในในฐานะที่แบบว่า
<laughs> ยังไงบ้างยังไงบ้าง
เออก็คืออย่างสมัยก่อนเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นพวก location นักแสดงบท dialogue อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นไปตามยุคใช่ไหมคะในขณะที่ปัจจุบันน่ะบทก็มีแบบว่ามิติมากขึ้นมีสมสมจริง
เรื่องของการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมจริงมากขึ้นค่ะโชะโชะโชะตบคือตบจูบคือจูบ
<laughs> อันนี้คือประเด็นเลยนะคะ
ค่ะ
คุณ ซี พี ล่ะคะ
ส่วนของผมนะครับเหมือนว่าอาจจะเกิดมาในไม่ใช่อดีตเยอะๆนะอาจจะแบบกลางๆ <laughs> อ๋อ
จ้า ไม่ทันยุคเก่าจ้า ไม่ทันยุค
โอเค
ไม่ทันยุคเราจ้า
อาจจะแบบอาจจะเกิดมาแล้วเจอแบบหนังสั้นบ้างอะไรบ้างแต่โอเคครับหนังตอนนี้คือมันเป็นสั้นๆแต่เข้าใจง่ายแต่ถ้าสมัยยุคพ่อแม่เรามันเป็นหนังที่ยาว
ปู
ปู
อืม ก็คือความยาวของละครจะยาวหน่อย
<laughs> ปู ใช่ครับ
อืม
ประมาณนั้น
ก็คือมีทั้งเรื่องของความยาวระยะเวลาของละคร
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงรูปแบบของการนำเสนอด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์คะ อย่างตะกี้ที่คุณเซียนบอก
ค่ะ
บอกว่าละครมีความสมจริงมากขึ้นต้องบอกเลยว่าแซบถึงพริกถึงขิงใช่ไหมคะคุณเซียน
อืมอืม
มากค่ะ
มากค่ะ มากค่ะ
มากค่ะ
ตบคือตบ
ละครแซบๆถึงพริกถึงขิงอยากถามถึงความเห็นของอาจารย์หน่อยว่าละครแบบนี้ในยุคปัจจุบันในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองยังไงบ้าง
อืมจริงๆต้องถามยุคปัจจุบันนะเพราะยุคก่อนก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ถ้าดูแล้วความแซ่บหรือความสมจริงเนี่ยมันก็จะเหมือนโดนใจเราใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหอาจารย์
ใช่
คะแล้วก็การละครในปัจจุบันเนี้ยบางทีก็ไม่ได้เอาบทประพันธ์ที่มีมานานเนี่ยมาทำแต่ว่าก็จะคิดพล็อตใหม่จากเหตุการณ์จริงๆก็มีใช่ไหมคะจากเรื่องจริงหรือว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าคนทำละครก็เขาก็อยากจะสะท้อนสังคมปัจจุบันก็เอามาคิดเรื่องใหม่คราวนี้ไอ้ความแซ่บหรือความสมจริงเนี่ยมันก็สื่อสารได้หลายทางเนาะแต่ส่วนใหญ่มันจะแซ่บได้ในหลายรูปแบบเช่นเรื่องเพศใช่ไหมคะเรื่องการใช้ภาษาที่มันค่อนข้างสมจริงใช้จริงๆในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรุนแรงใช่ไหมคะแต่ไอ้แซ่บเนี่ยจะเหมาะสมไม่เหมาะสมจะเป็นอันตรายเป็นภัยกับใครไหมอันนี้เราต้องมาช่วยกันดูค่ะหรือว่าอย่างในต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาก็จะมีประเด็นคล้ายๆกับเราเขาก็จะสนใจว่ามีเรื่องของเพศหรือว่า
ใช่ ใช่ ใช่จริง
S นะคะ sex V violence เยอะไหม N คือ nudity เรื่องความโป๊ความเปลือยต่างๆ แล้วก็ language ภาษา หรือว่าอีกอันนึงคือตัว P promiscuity ค่ะ
อาจารย์ค่ะพอละครมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะทีนี้การจัดให้เหมาะกับคนแต่ละวัยหรือมันมีวิธีการแบบไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อืม ตรงนี้สำคัญเพราะว่าคือเนื้อหาในละครเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ดูนะคะใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ปิดกั้นไม่ได้ว่าจะเป็นเด็กหรือเปล่าหรือว่าวัยไหนจะเข้ามาดู
เด็ก ใช่
ตรงนี้มันก็มีระบบเรื่องของการจัดระดับความเหมาะสมรายการไม่รู้เคยเห็นไหมในรายการโทรทัศน์รายการละครจะมีทอทหารอ่าเรใช่ค่ะมีตัวอะไรบ้างนะคะที่เคยเห็น
มี
สิบแปดบวกชอชิง
ใช่ไหมส่วนอ่า
ค่ะ สิบสามแล้วก็ทอทหารแล้วก็ปอปลาดอเด็กใช่ไหมคะไอ้ตัวย่อเหล่านี้ค่ะมันก็คือสะท้อนถึงตัวเนื้อหาในรายการนั้นโดยที่ในของในประเทศเราเนี่ยจะกังวลอยู่ประมาณสามเรื่องหลักๆก็คือเรื่องเพศนะคะพฤติกรรมแล้วก็เรื่องเพศแล้วก็เรื่องความรุนแรงแล้วก็เรื่องภาษา
ก็ ใช่ ครับ
อืม
อันนี้จะเป็นสาม สามเรื่องที่เรามาใช้ในการจัดระดับความเหมาะสมและที่สำคัญนะคะละครทุกเรื่องเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้เนื้อหาเนี่ยผิดมาตราสามสิบเจ็ดนะคะของพรบการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ด้วยค่ะ
อาจารย์ครับแล้วสมัยเนี้ยคือ วัยรุ่นหรือว่าคนทั่วไปเขาจะไม่ค่อยดูทีวีเขาจะมาดูแบบเป็น
อ๋อ
Facebook หรือว่าทางออนไลน์มากกว่าแล้วตัวอักษรมันก็เลยหายไป
อืม ค่ะ
แล้วแบบบางทีวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่แบบเขา เสพกับสื่อแบบเนี้ยเขาไม่รู้ความหมาย
อืมอืม อืมอืม
นั่นแหละครับคือแล้วเราจะสามารถให้เขารู้ได้ยังไงว่าตัวอักษรนี้แปลว่าอะไรอะไรอะไร
อืมใช่ก็เนี่ยก็เป็นช่องว่างที่ที่กฎหมายเข้าไปไม่ถึงแล้วถามว่าใครจะไปช่วยตรงนั้นมันก็ต้องเป็นคนที่เสพสื่อเองก็คือตัวเด็กเองหรือว่าพ่อแม่คนที่อยู่รอบๆตัวเด็กและเยาวชนก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยแต่ถ้าทำยังไงให้เขารู้ก็ต้องเพิ่มพูนเรื่องความรู้เท่าทันเข้าไปทั้งในตัวเด็กเองแล้วก็ตัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าไอ้เครื่องมือเรื่องของจัดเรทเนี่ยมันสำคัญนะมันช่วยกลั่นกรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมที่จะเข้าถึงลูกของคุณได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
ครับ
ฟังอาจารย์อ้อให้ความรู้เรื่องการจัดเรตติ้งของการรับชมละครแล้ว คราวนี้เราไปฟังความเห็นของคนในแวดวงละครกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเขามีความเห็นเรื่องของความเหมาะสมของเนื้อหาของละครในยุคนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ละครบางเรื่องก็ก็ทำแซบมีจูบจริง เดี๋ยวนี้มีจูบจริง ไม่ใช่แค่ตบถีบจริง ตอนนี้เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันเป็นโลกโซเชียล เพราะว่าละครในทีวีก็จะถูกเอามาฉายในโซเชียลด้วย ซึ่งซึ่งพอมาฉายในโซเชียลแล้วใครดูก็ได้ ถ้าเป็นไปได้คนอยู่กับกับลูก แล้วคอยบอกเอออย่างนี้เป็นอย่างนี้ช่วยกันนะครับ ขอให้ดูละครกันเป็นครอบครัวครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มีคลิปตัวอย่างที่อยากจะชวนทั้งสามท่านรวมถึงคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันค่ะ
นี่มาแล้ว กินเยอะๆนะลูก วันนี้พ่อตั้งใจทำแกงจืดชามนี้เพื่อลูกเลยนะ
วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะพ่อ
เอาก็ต้องพิเศษสิลูก เพราะว่าวันนี้วันเกิดปลาไงล่ะ
จริงด้วยค่ะพ่อปานี่แย่จริงเลยขอบคุณนะคะ
อืมกินเลยลูก กินเยอะๆนะจ๊ะ อันนี้นี่
เอาหมูด้วยเอา
เออหมูนุ่ม
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่มีทางไปเธอไปหรอก ฉันต้องอยู่ที่นี่ ชดใช้กรรมที่ทำกับน้องชายของฉันเอาไว้
เดี๋ยวคุณ ตอนแรกผมก็คิดว่าคุณเรียบร้อย แต่ที่ไหนได้ คุณก็ชอบเอาตัวเข้าแลกเพื่อความสบายเหมือนกัน
คุณดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ ไปให้พ้น ฉันเกลียดคุณ
เกลียดผมมากนักใช่ไหม ฮะ
ไหนคุณถามตัวเองสิว่าคุณแต่งงานกับผมเพราะอะไร
ฉันแต่งงานกับคุณก็เพราะว่าฉันรักคุณไง
รักเหรอ คุณแต่งงานกับผมก็เพราะเงินทั้งนั้นแหละ แทนที่คุณจะเรียกร้องอะไรแบบเนี้ย คุณควรตอบแทนผมด้วยซ้ำจำเอาไว้
อยากจะขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคลิปตัวอย่างในรายการนกรู้นะคะหรือคลิปที่เรารวบรวมมานั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจที่เราจะหยิบยกขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาเพื่อมาพูดคุยขบคิดและวิเคราะห์ให้เรารู้เท่าทันสื่อกันมากขึ้นนะคะถามทั้งสองท่านเลยว่าพอดูคลิปที่เรารวบรวมมาเกี่ยวกับละครแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อ
เซียนละคร
คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องมีการใช้ความรุนแรงทำไมต้องใส่คำว่าตบจูบแบบว่าแล้วอะไรแล้วไปรักกันทีหลังคือไม่เข้าใจตรงนี้มากประเด็นนี้คือ ทำไมคิดว่าการใช้ความรุนแรงของคนที่ยังไม่ได้รักกันหรือว่าแม้กระทั่งคนเป็นแฟนกันแล้วคิดว่าจะรักกันคือเอาตรรกะอะไรมาใส่ตรงนี้ไม่เข้าใจถ้านึกเป็นเราสิคะแบบว่าเราไม่ได้รักเราไม่ได้ชอบแล้วใครมาทำอะไรกับเราแบบนี้แล้วคิดว่าอยู่ๆไปแบบความคิดโบราณเหรอคะที่คิดว่าอยู่ๆไปแล้วรักกันเองมันไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาร์ตนะคะความคิดโบราณทำไมหันมาถามอาร์ตล่ะคะ หันไปถาม ซี พี ก็ได้ค่ะ ซี พี ว่ายังไงบ้างคะ
สำหรับหนูเป็นเป็นผู้หญิงไทยก็มีเนื้อมีนมมีไข่ก็รู้สึกว่าแบบมันรุนแรงมากเลยอะ
โอ้ย
แบบคือเหมือนว่าสังคม มองให้เห็นว่าผู้ชายมีอิทธิพล กับผู้หญิง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
เป็นความเชื่อ
ใช่หนูเป็นผู้หญิง
โอ้ย ก็เป็นความเห็นของทั้งสองท่านที่เห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะแต่ว่าความจริงเมื่อสักครู่ที่เราหยิบยกมาเราก็ได้รวบรวมบทบาทที่หลากหลายของผู้ชายเหมือนกันตอนหลังๆก็มีแสดงให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าซีนแบบตบจูบเหมือนจะขโมยซีนทุกคนโฟกัสนะคะกับภาพจำตอนแรกมากกว่า นะคะก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นเกี่ยวกับละครนะคะที่อยากจะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันต่อนะคะแล้วก็จะถามความเห็นจากอาจารย์อ้อด้วยช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะแล้วกลับมาพบกันต่อในรายการนกรู้ค่ะ